อันนี้ชื่นชอบในการท้องไงครับผม เอาชาโรออกแอบครับผมเทียที่หา นี่ใส่ไปต้นนี่แหละ ต้นบกไม่เหตุงานครับผมพักเที่ยงนี่เอานกมาใส่ลองมึง เชี่ยมโมดินมาเรียบร้อยแล้วว่าซั่น จังว่าสิย่างไปเบิ่งน้ำกันหรือเสียมโมดินตัวก็บ่จัก มันเอียงมันเนี่ยมันเอียงนี่เนี่ยมึงนี่ก็เห็น ทันถือ อันนี้สั้น ว่าคู่เถียงใส่กันซะเหลือเกินครับผม นกปลาเป็นเสียงไงครับข้าร่มบางๆ ซองมึงกันดู อันนี้สั้น เรียบร้อยวะ โอ้เรียบร้อยแล้ว เห็นแล้วครับผมเรียบร้อยครับ ซาโรเปิดแต้มแรกแล้วครับผม ก็สีได้เอาลงนะครับผมพักเพื่อนใหม่ครับ <laughs> โมกล้าใส่ถิ่มครับผม <laughs> แต้มแรกครับ ออกเครือที่หากอะ แม่นหมานเลยครับผมซะเลยเสียงไง โอ้ เสี้ยนบดินกะว่าจองครับว่าท่านเขากงร่วมมาท่าน แม่นบ่ เนื้อ โอ้ดินครับครับ คุณ เอาลงมา หักซะเนาะ พี่นก เออหันมามันหันเออ โอ้เขาสอขึ้นซัวเขาสอขึ้นได้เนาะ หันตอนครับผม มันตายวะดิน คือหอยห่วงสั้น ซาโรดินแล้ว โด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 
โอ้บักไงเสียดก้
โอ
ู
เสียงไงครับไปเอาฝาพวกไป
ง่ายข้อครับ
โอ้
โอ้หนูกล้ามเลยนกกู
เสียงไงค่าร่มมีพอบางๆครับผม ยกโป้เนี่ยยกโป้เนี่ยยกโป้เนี่ยนี่
ผม
ซาโรครับผมบุญดินจนปีกจิมุน นะครับ เดี๋ยวไปหอด
เอาวะ
ออกมาสูงมันเห็นหนาเนี่ย
เอาเอา
จักให้หยอง
บอกแล้วมันน่าแปลก
เอาบ่โด
เอาวะ
เอาแม่เอาแม่
บ่เอา เก็บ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 
ตายก่อน
<laughs> บดินมา <laughs> บดินมาให้ขา
บนต้องหาเกิน
ขาวอ่ะบะ โอ้เป็นตะดินนะฮะ
ลูกนั้นเป็นยังไง
ตาขยาบาลดินนี่เหรอวะ
ลูกคนป่าออก
อาจารย์คิดเห็นไหมครับผม ซอยคอมเมนต์ด้วยครับคันปีขาวแนวนี้
ดึงคนหางมึงเลย
คนเชียว
ดึงเลย
ขาวใสครับผม
ใส่เถอะวะ
ไม้มันก็เอาแนวเหมือนตัว ไม่เห็นตัว
เนาะ
เขาถุงออกมือเลยบ่เป็นกับมานี่ค้อนมาเนี่ย
โอ้โห
หามาก่อน
ฟาด
ครับผมเก็บครับผม อาจารย์ ซาโร่ขึ้นค้อนสองครับผม ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งก่อนหาได้ใหญ่มาใส่ค้อนนี่ครับผมค้อนมางาม นะครับกับผ้ากับเทศงานอยู่ หันนะครับผมต่อเติม ห้องเช่าให้เพิ่นครับผม ไปครับเดี๋ยวรอดูกันครับผม ครับ ใหญ่ครับผมใหญ่มาใส่ค้อนนี่นี่ ค้อนงามกันครับผม <laughs> มีห้างมิมอยู่นี่แถวก็มาจะว่าขึ้นผมอยากถึงห้างมิมแตก ไปครับผมเฮ็ดงานครับ กสิพ่อเดี๋ยวยินเสียงอยู่ครับพูน ต่อเติมห้องเช่าให้ครับเจ้าครับผม ไปครับประมาณบ่ายสามสี่โมงยังขี่ใหญ่ใส่ต้นดูหน่อยต้นหนึ่งครับผม ไปครับรอดูกันว่าแต้มสองสีมาบ่มือนี่อาจารย์ แต้มสองซาโลมากครับบ่ได้เอากล้องมานำครับพูดใส่ต้นดู ค่าเหตุงานย่างไปเบิ่งเรียบร้อยแล้ว
งามอยู่อ้วนตัวนี้
มันหมกเสียงหน่อยตัวนั้นบ่หึ ฮะ ปลดเนี่ยปะเอาอันคันเดี๋ยวขอถุงมือก่อน สองครับผมสอง ตัวไม้ไม้นี่มีดิวตันนี่ปลดออกอะไรล่ะ มึงดิวตันตัวไปบ้านแม่ตัวมันขึ้นมานี่ไหม
ยกมือเหรอ
ไม่ถือเลยไงมันคือมีโดนแท้จันนี่
เออมีตำรวจไหม
สองครับผมมือนี้ มาเฮ็ดงานนะครับผมต่อเติมครับ อันนี้เขาใส่นะอู้ใส่เลย ปลดล็อกแล้วรัวๆเลยมือนี้ ตัวเสียงหน่อยตอนก็เฮ็ดดีขันมาตัวต้นจิกก็ได้เนาะ เฮาพังมันเฮ็ดมือนั่นก็ได้
โลกี่มุ่นดีอยู่
เฮ้ยมาให้ อาจารย์ทางไหนเบิ่งนำนี้คือหันหลังให้เห็น คือใส่คือใส่ มีของดีบ่ปะบัวตรงบัวแต้ม
มันจะบัวเตรียมขี่เนาะ
<laughs>
ใช่เห็นเรื่องอาจารย์นั่นนั่นนั่น
อาจารย์นี่กูสูงขี่ งานเอาว่าตัวสอง เอาว่าซาโรม จัดสองแต้มแล้วมื้อนี้
เอา เอา เด้อเด้อ งามเด้ออ้วน
บ่เอา
เด้อเด้อเด้อ เอาเด้อเด้อ
บ่เอาเลย อ๋อจัด
เห็นหน้าจนเมื่อยแล้ว
ถือต้นโดนดีจักถือเฮิงดี เก็บเก็บเก็บสองแต้มแล้วเมื่อนี้ เรารุ่นแต้มสามใส่ต้นดูหน่อยพูดมัน ครับผมอาจารย์
ครับผม
รอรุ่นแต้มสามครับ
ครับครับครับ
เทิงเหตุงาน
ครับผมครับผม
พูดใส่ต้นดูหน่อยต้นหมุนครับมัน โอ้อยู่ไกลๆมีต้นดูหน่อยต้นหนึ่งครับผม ไปครับแต้มสามสี่ห้าว่ามือนี้ สาธุอาจารย์ นี่ครับใส่ไปประมาณนี้ครับผม มีนกเสียงหน่อยเรียกอยู่ต้นม่วงครับ นี่ครับเรียก ไปครับรุ่นแต้มสามครับผม พูนเหตุงานอยู่ไกลๆพูนครับ ครับรุ่นแต้มสามของซาโรมือครับผม ปลดออกแล้วนี่ ไหลครับผม ไปครับรถรุ่นครับ ครับผมอาจารย์สำหรับมือนี้ก็สิ สองแต้มครับผม ถือว่าสอบผ่านครับผมซาโรมือนี้ จะเอานกลงครับ นกปลาก็มาป่วนเปลี่ยนอยู่ครับผมแต่ว่ามันบ่ยอมเข้ารวมครับผม ตีแต่ได้มามันก็ลงขี้ดินก็ขึ้นต้นต้นน้อยโพดหรือไงบุ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผู้เฮ็ดคลิปนี้ด้วยครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวนกลงแล้วก็สิกลับแล้วครับผม สวัสดีครับ